สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ วันนี้มานำเสนอเส้นอะไรนะคะ มานำเสนอเส้นแมว9ชีวิตนะคะ มาดูว่าเส้นลายมือ9ชีวิตเป็นยังไงนะคะ ลักษณะของเส้นลายมือนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะคะ ฟื้นได้ตลอดนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เส้นลายมือแมว9ชีวิต นะคะ แมว9ชีวิตหมายถึง คนที่มีอุปสรรคปัญหาทุกอย่างนะคะ มันจะผ่านไปได้ก็เหมือนเกิดใหม่ได้ตลอดนะคะ เรามาดูเส้นนะคะ เส้นลายมือนะคะ คือเส้นดูนะคะ บอกว่าอันนี้คือเส้นชีวิตนะคะ นี่คือเส้นชีวิต อันนี้มันก็มีเส้นชีวิตเกิดขึ้นอีกเส้นหนึ่ง จุดนี้ต้องดูดีๆนะคะ บางคนเขาเรียกว่า เส้นชีวิตสองเส้น บางคนจะเป็นลักษณะของเส้นนะคะ เส้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าเส้นวาสนากับเส้นชีวิตมันมาอยู่รวมกันอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าเส้นวาสนาคุ้มครองหรือเส้น ชีวิตอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่ามีสองชีวิต นะคะ มันก็กลายเป็นแมว9ชีวิตนะคะ เขาเรียกว่าแมว9ชีวิตนะคะ ต้องดูดีๆนะ บางคนเส้นมันอาจจะขึ้นซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ ซ้อนๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าแมว9ชีวิต ถึง นะคะ ต้องดูดีๆนะ คนที่มีแมว9ชีวิตเนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่ล้มลุกคลุกคลานมานะคะ มีเส้นมาตัดตรงนี้อ่ะลุกได้ไหมลุกได้ เพราะว่าเรามีเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่งคุ้มครอง บางคนบอกว่าเป็นเส้นวาสนาไม่ใช่นะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่มีเส้นชีวิตสองเส้นเขาเรียกว่าเส้นคุ้มครองชีวิต แล้ววาสนามันก็จะทำให้เส้นนี้ดี ถึงเส้นจะชำรุดยังไงก็แล้วแต่นะคะ เส้นเสียอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ แล้วเส้นสมองก็ทำให้เราดีด้วยนะคะ มาเส้นสมองมาชนกับเส้นวาสนานะคะทำให้เส้นวาสนาต้องดูด้วยนะคะ ว่าเส้นไหนเป็นเส้นอะไรนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ คนที่มีเส้นแมว9ชีวิตเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เรื่องเส้นอื่นๆบนฝ่ามือก็ถือว่าดีถ้าคนที่มีเส้นลักษณะนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ มีเส้นวาสนาแตกกิ่ง แตกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มาเส้นสมองมาชนกับเส้นวาสนาเนี่ยโอเคเลยยิ่งดีนะคะ ก็โดยรวมนะคะ ถ้าต้องดูเส้นแต่ละเส้นแต่ละจุดด้วยนะคะ คนที่มีปัญหาชีวิตมีปัญหาอะไรเนี่ย สามารถเส้นลายมือมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงได้ แก้ไขให้มันเขาจะจากร้ายกลายเป็นดีได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แนะนำเส้น แมว9ชีวิตค่ะ